ในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะ หลังจากที่เพลินตาเพลินใจในตลาดน้ำเกือบเต็มวันแล้ว พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะมาแชะภาพเก็บไว้ก่อนกลับ และที่ตลาดน้ำแห่งนี้ที่แปลกและเรียกกระแสโซเชียลให้คนมาเที่ยว คงจะเป็นเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ที่แฝงตัวห้อยโหนอยู่ทั่วตลาด คุณผู้ชมต้องสังเกตให้ดีๆนะคะ แล้วค่อยกดชัตเตอร์ค่ะ เช็คอินอวดเพื่อนๆกัน แต่คงไม่เหมือนกับไปชมและสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองค่ะ ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนสบายๆ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ตลาดน้ำทุ่งบัวชม เป็นอีกสถานที่ที่ให้คุณผู้ชมสามารถมาสัมผัสกันได้ทั้งครอบครัวค่ะ
โอ้โหลูกชิ้นที่นี่ครับพี่จิ๊ก
ครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆ
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนี่ครั้งแรกในชีวิตนะ
จริงเหรอฮะนี่มันใหญ่ขนาดนี้ฮะ
จริงค่ะ
ครับก็เป็นไฮไลท์ของ อาคารข้าวงามเหมือนกันนะครับ
อ่าฮะครับผม
โอ
ที่
้
เรานำพ่อค้าจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยามา
ครับโอ้ใหญ่มาก
คือว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับซื้อกลับบ้าน
ดูคุณเนี่ย
ครับ
นะครับ
ทานได้หลายมื้อเลยนะเนี่ย
ทานได้หลายมื้อครับแล้วระหว่างที่ซื้อไปก็สามารถออก
โอ้โหที่
เอาไปยกดัมเบลได้
กำลังกายได้
<laughs> อันนี้มันดัมเบลชัด
นะครับ ครับ
มันใหญ่แล้วมันหนักด้วยแล้วอิ่มนะเนี่ย
ครับ
ๆอ่าฮะครับ
ครับเนื้อแน่นมากเลยครับ ครับ
อืม เห็นบอกว่ามีลูกชิ้นยักษ์ด้วยนะฮะพี่จิ๊กที่นี่ฮะ
ตายแล้ว ขายดีไหมคะขายดีไหม ขายได้
เขาบอกว่าเขาอยากขายไม้นี้มากเลยครับพี่จิ๊กครับ
ไม่นี่หรอกอะ
ไม้เนี้ยฮะ
ขายไม้นี้ต้องขายให้โชกุนไปตั้งหน้าบ้าน
<laughs>
ลูกชิ้นยักษ์
ขอบคุณครับ
ครับ
มีที่สุดในประเทศไทยใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โอ้โหใหญ่ใหญ่จริง
อ๋อแล้วใครจะทานก็เอาไปปิ้งใหม่ใช่ไหมคะ
ปิ้งแล้วก็ยำมีหลายเมนูครับ
ยำ
ๆอ๋อ
โอ้โห
ครับอันนี้เป็นปลาหมึกกระตอยนะครับ
ตัวเล็กๆเนาะ
ครับตัวเล็กๆครับอร่อยครับ
ปลาหมึกกระตอย
จับเบอร์จับเบอร์
ครับ
กระตอย
ก็เป็นของฝากอยุธยา อันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำผึ้งนะครับ
อืม
ก็จะเป็นของในชุมชนอยุธยาเป็นส่วนใหญ่
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้าวแกงใช่ไหมคะ
ครับข้าวแกงครับ ถูกมากนะครับ3 อย่าง20
ค่ะ อ่ะ
ฮะ
ครับมีช้อนอันหนึ่งส้อมอันหนึ่งแล้วก็จานครับ
โอ้โห
เยอะถ้าใส่ข้าวใส่กลับได้เพิ่มอีก10 บาทเป็น30
ครับ
ลูกเล่นลูกเล่นเด้อไม่ฟัง20ตกใจเลยไปซื้อเก็บไปตุนบ้านสัก2
อื ม
อาทิตย์ <laughs> แหมไปแล้วไปเล่าอ๋อเพิ่มอีก10 บาท
โอ้
นี่ก็มีร้านส้มตำเยอะมากเลยนะนี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
ครับ นี่คนสวยเลยครับนี่อดีตนางงามอยุธยานะครับ
สวัสดีค่ะนางงาม
โอ้สวัสดีครับ
ครับ
นี่ก็เตี๋ยวนางงามมาสิฮะแบบนี้
ช่วง ครับ
เขาบอกว่าพริกเผ็ดมาก
อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อ
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนางงามฮะ
ฟังแล้วต้องซับน้ำลายและน่าทานมาก
อร่อยดีฮอดเจี๊ยะฮอดเจี๊ยะ
ค่ะ โอ้
อ๋อ
ครับ
นี่
ฮอเจี๊ยะฮอเจี๊ยะ
เขาบอกว่าพริกเผ็ดมากๆปลูกพริกเองทำเอง
เผ็ดมาก
อืม
เนาะ
คั่วเอง
คั่วเอง อันนี้ก็3 กล่อง10 บาทอุ้ยไม่ใช่
สามกล่องร้อยฮะ
ๆครับ
100พอดีไม่เห็นตัวเลขข้างหลังศูนย์นะ
<laughs>
นี่ก็3 กล่อง10
ครับก็เป็นขนมหวานแล้วก็เป็นน้ำ
ค่ะ
สมุนไพรบ้างอะไรบ้างนี่ครับ
อืม
คือเป็นอะไรที่รวบรวม
ครับ
อาหารหลายสิ่งหลายอย่างเลยไม่ต้อง
ครับ
คือมา
ก็
ไปที่อื่นเลย
ที่เดียวเลยอยากกินอะไรให้เยอะ
อาจจะเคยแวะปั๊มแวะร้านอาหารก็เปลี่ยนบรรยากาศมาบ้าง
ค่
ครับ
ถ้ามาอยุธยาถ้าไม่มีโรตีนี่
ะ ไม่เหมือน
ไม่ได้นะ
ใช
กับมาที่นี่เลย
่ครับ
ไม่ถึงอยุธยาด้วยนะฮะ
ครับครับ
โรตีสายไหม
อันนี้พ่อค้าเราก็
ที่นี่เขาทำกัน
AF เลยนะครับ
เหรอ
อ๋อ
ดูด้วย
AFC เหรอฮะ
KFC
ครับ
นี่เขาทำกันสดๆเลยฮะพี่ติ๊ก
ครับสดๆเลยครับ
ข้าวทำสดเลยนี่เห็นไหม
ครับ ก็จะเป็น3
อืม
ชุด 100นะครับ 2 ชุด
ครับ
100ครับ
ขายดีใช่ไหมคะ ขายดีมากปีใหม่แล้วยิ่งรวย นี่เดี๋ยวก็หมดแล้วนะคะเนี่ย
ครับ
รีบซื้อเลย10 นาทีพลึบพลึบพลึบ ทำเองหมดนี่ดูสิ พี่น้องกันเหรอแฟนกันน่ะ เหรอโอ้ยน่ารักอ่ะ
อ๋อพี่น้อง
หน้าเหมือนกันไหมครับ
น่าเหมือนพี่ยืนขายเห็นไหมน้องทำแป้งดูสิคะไม่มีที่ไหนแล้วนะคะนี่
<laughs>
มีที่นี่ที่เดียว
อันนี้เป็นคนกรุงเก่าเลยอยุธยาเลย
ครับ อืม
กวนแป้งจนโอ้ยเหมือนยกดัมเบลเลยนะ
ส่วนร้านนี้จะมาไกลนิดนึงครับ
มาจากไหนคะ
นะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยครับ
ฮะ
มาจากสุโขทัย
โอ้โหจากสุมาจากสุโขทัยเลยเหรอฮะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวมาทานนะคะ แม้ใส่เสื้อสีนี้นึกว่าไปใส่บาตรเช้า
ย้อนยุคนะฮะย้อนยุคย้อนยุค
ๆย้อนยุคย้อนยุคสีส้ม
ครับ
เยอะมากอาหารการกิน
นี่จะเป็น
ไม่ต้องเมาส์มอยเลยโอ้โหนี่เป็นอะไรคะ
ครับ กะละแมครับ
อ๋อ
อันนี้ทำสดๆเลย
โอ้โหนี่กระทะอยู่นี่เลยฮะสวัสดีครับ
ครับกระทะครับ ครับ
ทำเดี๋ยวนี้เลย
อัน
ทำ
อ๋อ
นี้
เอง
กี่ชุดร้อยครับ กี่ชุดร้อย
ขายยังไงเอ่ย อ๋อสามถุง
ให้เลือกเอาก็จะเอาอะไรเนาะ เป็นที่ของถูกมากอ่ะ เดี๋ยวเราเลิกตลาดเดี๋ยวเราจะมาแวะชมนะ
มีครบเลยนะฮะของฝากนะ
แวะชมแวะชิมเลย
แวะชมแวะชิม แวะชมแวะชิมแวะจิกโอ้ยไม่ใช่ค่ะหลังนี่ไม่ใช่
ครับ
<laughs> ต่อนี่อะไรคะโอ้ปูอัด
ครับ
อยู่ญี่ปุ่นเหรอ
ครับมีโอ่ตึกซูชิ
นี เป็นไงสวัสดีครับ
ครับเนื่องจากใน
โอ้ย
พื้นที่นี้มีโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งมีชาวต่างชาติ
โอ้ยเหรอ
อยู่ด้วยครับ ก็จะมาสั่งอาหารปิ่นโต
มาเอานี่ไป
ที่นี่
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
เป็นโตเซตอืม
โอ้ใจดีจังอะ
ครับ
ชิ้นละ5 บาทเองเหรอ
ชิ้นละ5 บาทครับ
แล้วเวลาเราสั่งก็สั่งเป็นกล่องไปใช่ไหมเรียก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 เนาะ
ครับ
นี่พี่ติ๊กครับดูชื่อร้านเขาครับเก๋มากเลยอ่ะ
ครับ
ร้านอะไรคะ
ร้าน ร้านแม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่เหรอคะ
แม่ไปไหนคะ
ครับ
แม่ไปไหนคะ แม่อยู่บ้าน
โอ้เห็นไหมแม่อยู่บ้าน
แล้วแม่ไม่อยู่แล้วขายลูกเก็บตังค์ให้แม่เปล่า อ๋อแม่มาเก็บตังค์อย่างเดียวนะ
อ้าวทักก่อนสิทักก่อน เฝ้าร้านเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โฮโฮโฮ
ค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นเรือไข่มังกรนะครับ
ไหนคะไหนเนี่ย
ไข่มังกรเอ๊ยยังไงฮะ
อุ้ย
ก็ดูจะใบใหญ่หน่อยนะครับ
สวัสดีครับ โอ้ไข่ใหญ่มาก
ด้านในก็จะเป็นไข่เยี่ยวม้า
คืออะไรอ่ะ เป็นทอดมันนะเปล่าคะ
อ๋อเป็นทอดมัน
ครับ ลองชิมไหมลองชิมไหม
เจ้าคุณชิมเจ้าคุณชอบ
ครับ
น้องเจ้าคุณชอบแต่พี่ชอบตัวนี้มากกว่า
<laughs>
ชอบแมงมุมเหรอฮะ
โอ้โห
ครับ
ชอบสไปเดอร์แมนชอบปีนป่าย
อ๋อ นึกว่าแมงมุมแมงมุม
แมงมุมกันเยอะโอ้ยเจ้าคุณเร็วน้องง่ายแล้วไปชิมแล้วนะ
อ่ะ ครับขอบคุณครับอันนี้คืออะไรฮะ
จิ้มจิ้ม
ครับ ครับ ทอดมันไข่เค็ม
เจ้าคุณชิมแล้วมาบอกว่าเป็นยังไง
ครับ อารมณ์มันเหมือนแบบกินทอดมันแล้วมีไข่เค็มอะฮะ
อ๋อไข่เค็มทอดมันนายเขาบอกแล้วไข่เค็มทอดมัน อะโชว์ลูกใหญ่อุ้ย
โอ้ยลูกใหญ่มาก อืม
โอ้โหแล้วลูกหนึ่งเท่าไหร่คะ ลูกหนึ่งเหรออู้ขายดีไหมคะ
ลูกหนึ่ง50 บาท
หมดทุกวันไหมคะ
โอ้โห อ๋อ
นึกว่าเจ้าของโครงการเรียกซื้อเอง
ไม่ ไม่หมดเจ้าของมาเหมา
มาเหมาเห็นไหม เหมาใช่ไหมใจดีมากเลยอ่ะ
ครับขายดีๆนะครับ
โชคดีนะคะ เห็นไหมขายไม่หมด เจ้าของเหมาเองเลย
ครับส่วนมากก็จะเป็นของกินของฝากแล้วก็สะดวกซื้อนะครับติดรถติดลากลับไป
อืม ครับ
เวลาขับรถเนาะ
ครับครับ อันนี้ก็เป็น
อันนี้หนังอะไรคะ
หนังปลากราย
หนังปลากาย
นี่เป็นไงมั่งไม่ขายเนื้อขายหนังเห็นไหม
ครับ
ฮะ โอ้
นี่
ส่วนมากจะเป็น3
รถไหนมะ
ชุด 100นะครับ
ขายเป็นเซตเป็นเซตไม่ต้องทอนตังค์ให้มันยุ่ง
ครับ นี่ก็เป็นแคบหมู
ค่ะ
ครับน้ำพริกหนุ่ม นี่เรามาถึงตรงนี้
มาเหนือแล้วนะฮะเนี่ย
ครับ ถึงอยุธยาแล้ว
อยุธยาแล้ว
นี่ครับ
นี่
นี่คืออยุธยา
ตัวจริงเสียงจริงเลย นี่ครับปลา
ปลาช่อน
ย่างนะครับ
ปลาย่าง
ครับ
ขายดีไหมคะ
มี
นี
น้ำพริกปลาต้มเค็ม
่
อื
โอ้โห
ม
นะครับสูตรโบราณเลยนะครับ
คืออะไรปลาตะเพียนนะฮะปลา
คนชอบเนี่ย
ครับปลาตะเพียนต้มเค็ม
ตะเพียน อ๋อ
ก็เรียกว่าก้างนี้ไม่ติดคอแล้วเนาะครับนุ่ม
หายหมดไม่มีก้างเหรอคะ ที่เอาก้างออกกันเหรอ
อืม
เหรอคะ
อ๋อนี่สับปะรดเหรอฮะ อืม
ได้กลิ่นแล้วน้ำลายไหลแล้วครับ
ไม่กินนะ นี่สงสัยว่าคุณแม่เป็นคนทำใช่ไหมคะนี่สูตรของคุณแม่แน่นอน
เนี่ยครับ คือคุณแม่ทิ้งหม้อไว้ให้เพราะคุณแม่ตกไปในหม้อแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs>
นี่สังเกตจากรอยยิ้มได้เลยว่าต้องอร่อยจริงๆอ่ะ
ครับ
ครับ
นะบอกตรงอร่อยผุดๆนี่แม่บอกเองฮะ
เหรออ๋อ
นี่ฮะในรูปเลย
ครับ
โอ้โหคุณแม่ทันสมัยนะนี่บอกตรงอร่อยฝืดๆ
<laughs>
<laughs> อร่อยฝืดๆเห็นไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นโบราณเนาะ
ครับขนมกง
ค่ะขายดีมากเลยอ่ะ
นะครับที่นี่เราก็จะชวนลูกค้าชิมแค่มาเดินทุ่งบัวชมนี่ชิมก็อิ่มแล้วครับ
ชิมก็อิ่มแล้ว
<laughs> โอ้ของกินเยอะมาก
และที่สำคัญคือ ของกินอะไรจะไม่ค่อยซ้ำกันเลยนะคะแปลกจังเลยอ่ะ
ครับ ครับคือเรา จะจัดโซนไม่ให้ร้านค้าแข่งขันกันครับ
ใช่ไหมคะ
เดินมาอีกหน่อยค่ะ แวะมาชมที่ ต่อหัวโบราณ สมบัติผลัดกันชม ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมของเก่าของนักสะสมในอยุธยาที่นำสมบัติเก่าๆ ของรักของหวงของเก่าๆ ย้อนยุคไปเกือบ 60 ปี มาตั้งโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้แชะ ถ่ายรูปแล้วอัพลง IG Facebook กันอีกด้วยค่ะ
โอ้โห ร้านโบราณเหรอฮะ
โอ้ร้านโบราณ
ครับ
ที่นี่ อ๋อก็จะมีถ่ายรูป
ลองปืนลั่นนะครับ
ปืนลั่น
เดี๋ยวเชิญ นางสาวไทย
แต่เราจะแต่งชุดจีนนั่งอยู่โบราณเหรอ
ได้
นี
พี่เอ่โอ้นั่งนั่งนั่งเลย ยืนด้วยกันสิจริงๆแล้วพี่ต้องนั่งแล้วเราสองคนยืนอยู่
แล้วพี่ และ
อ่าขออนุญาตนะครับ
ข้างๆ ได้ไหม
ว่าพี่ครับ
เป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลา
ตลาดน้ำทุ่งบัวชม เปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 2 ทุ่ม อยู่ติดถนนพหลโยธินขาออกกิโลเมตรที่ 78 ตำบลคลองจิก อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 035 723 127 หรือที่ Facebook ตลาดน้ำทุ่งบัวชมค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่จิ๊กครับผมว่าโอ้โหหลายท่านคุณผู้ชมหลายท่านที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยสนใจที่อยากจะมาแล้วอยากให้พี่ไพศาลแบบ
โอ้โห ค่ะ
ครับ
อธิบายทาง
ค่ะว่ามายัง
ง่ายๆฮะ
ครับ
ไงคะตรงนี้
ครับผม
เดินทางง่ายสบายๆนะครับถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประมาณ35กิโล
อืม
นะครับก็อยู่บนถนนหมายเลข1พหลโยธินด้านซ้าย
ค่ะ
ครับผม
มือหลักกิโลเมตรที่ 78
อื
ครับ
นะครับ
ม
ถ้าเดินมาที่นี่เดินทางมาที่นี่ก็สบายๆที่จอดรถกว้างขวางนะครับแล้วก็ ตรงกับคอนเซปต์รายการเลยว่าพักบ้างอะไรบ้าง
มี อ่า
นะครับ
นี่
ชอบมาก
มีทุกอย่างของกินสี่ภาคของฝากสี่ทิศครับของกินถูกปากของฝากถูกใจ
โอ้โห อ่า
ตลาดน้ำทุ่งบัวชมก็เปิดกันทุกวันนะครับ365วันตั้งแต่
โอ้
9โมงเช้าจนถึงเวลา2ทุ่มนะ
ครับ
ไม่มีวันหยุดด้วยอืม
ครับ ไม่มีวันหยุด และวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือทุกเทศกาล
ค่ะ
ครับผม
นะครับเสาร์อาทิตย์มีการแสดงให้ชมกันฟรีนะครับวันละ
ค่ะ
ครับผม
4รอบด้วยกัน 10 โมงครึ่งเที่ยงครึ่ง 3 โมงเย็น 5 โมงเย็นครับ
ค่ะ
ครับก็เรียกว่าถ้ามาให้คุ้มนะต้องมาช่วงแบบวันหยุดนะก็จะมีการแสดงด้วยนะฮะแล้ว
ครับผม
ใช่
แบบนี้ มีเบอร์โทรไหมฮะที่จะโทรมาถามว่าเผื่อใครมาแล้วหลงอะไรแบบเนี้
จะมายังไงโทรยังไงคะ
ครับเอาเบอร์โทรง่ายๆนะครับ
ยอ๋อ
ค่ะ
ครับผม
มือถือแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับ 081
0818292103 นะครับสอบถามครับ
มือถือแล้วใครถือพี่ถืออยู่หรือเปล่า
ที่สำนักงานนะครับ
สำนักงานถือนะคะ
ครับจะ
อ๋อ
โทรถามทางได้
สะดวก ครับผมครับ
ค่ะแหมเวลาวันนี้ของเราก็หมดแล้วเป็นที่น่าเสียดายจริงๆเลยนะคะ
อืม ครับผม
เราอยากจะบอกว่าเราขอบคุณคุณพี่ไพศาลมากๆเลยเนาะ
ขอบคุณมากๆเลย
ครับครับ
ค่ะ
ครับผม
เช่นเดียวกันพ่อค้าแม่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขายแล้วก็ทีมงานผู้บริหารนะครับก็ขอขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณจิ๊กแล้วก็
น้องโชกุนครับผม
น้องโชกุนนะครับ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสตลาดน้ำทุ่งบัวชมได้ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย
ค่ะเราก็
ครับผม
ครับ
ยินดีรับใช้เนาะ
ผมเชื่อว่านอกจากได้มาเที่ยวแล้วอิ่มท้องกลับบ้านแล้วมีของฝากกลับบ้านด้วย
ค่ะ
ครับ
แน่นอนค่ะเรานะคะวันนี้สามคนอยากจะบอกว่าซินซียุอี
แน่นอนนะฮะ ซินนี่หัวชัยครับ
ทีนี้หัวใช้
ค่
ผมเฮง
นะครับ
ะ
เฮงเฮงครับผม
ครับผม
ฮ่อฮ่อฮ่อค่ะวันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ับ
ะ